ครับเป็นร้านข้างทางนะฮะเป็นร้านลาบแล้วก็เป็นร้าน ปลาเผาปลาเผา
เอาคุณไปนั่งห้องน้ำไหน
อยู่ที่สายแม่จริมแม่จริม
ที่ห้องน้ำ
ทางไปเส้นไปเส้นแม่จริมอันนี้อยู่บ้านอะไรเนี่ยบ้านชื่อบ้านอะไรนะ
เขาไม่ทำทางลงไปนั่งที่สระเนาะ
อันนี้บ้านอะไรนะ
ไม่รู้เลยครับ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าบ้านทุ่งน้อยใช่ไหม บ้านทุ่งน้อยนะครับ
ผมได้เพิ่มไหม
ก็โอเคอยู่ก็ <coughs> ลาบก็อร่อยดีนะครับส้มตำ มีลาบมีส้มตำมีปลาเผา
ผมได้เพิ่มผมนึง
น่าจะได้อยู่
มี
เราเห็นนมวางผัก
มีเกาเหลานะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีแม่ค้าคนสวย นะครับ ให้ติดตามกันนะครับมากินกันได้เนอะขอบคุณครับ